สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสองบาทแบบนี้ครับ ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่ สำหรับเหรียญสองบาทที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญสองบาทที่ เอฟ ซี ของเรานะครับได้ติดต่อเข้ามาขายทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับหลังจากที่นะครับได้ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับที่เราได้ทำลงไปนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะครับปาหนัน Official นั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีนะครับหลายคนเนี่ยติดต่อเข้ามาเหมือนกันนะครับก็แต่ละคนก็ดูนะเรื่องราวที่แตกต่างกันไปแต่กรณีนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเหรียญสองบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญสองบาทสีขาวครับสำหรับเหรียญสองบาทสีขาวนั้นนะครับที่เราเห็นกันอยู่จะมีนะฮะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และสิ้นสุดที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับนั่นหมายความว่านะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับถ้าเป็นสีขาวนั้นจะถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับบ้างก็ว่านะครับเป็นเหรียญที่มีการนะครับทดลองผลิตออกมานะครับนะหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเหรียญที่มีการนะสั่งทำพิเศษหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเหรียญที่มีการนะฮะทดลองปั๊มแม่ตราบนโลหะนะครับซึ่งก็มีนะข้อสันนิษฐานนะครับหลายๆอย่างเหมือนกันครับแต่ในกรณีที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับปกติเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับต้องเป็นเนื้อทองเหลืองครับการที่จะเป็นโลหะนิกเกิลสีขาวนั้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเหมือนกันครับถามว่ามีเจอไหมมีนะฮะราคาที่เล่นกันนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญแม่ตราสองบาทครับแต่ปั๊มลงบนนะฮะเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทรูปแบบของเหรียญนะครับจะมีการขยื่นตกขอบนะครับเพราะว่านะครับเหรียญนั้นนะครับเป็นขนาดที่เล็กกว่าเหรียญสองบาทนั่นเองนะครับเราก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหรียญเปล่าของเหรียญหนึ่งบาทครับแล้วใช้แม่ตราของเหรียญสองบาทปั๊มลงไปนะครับเช็คดูแล้วนะครับปรากฏว่านะครับก็เป็นของแท้นะฮะลวดลายต่างๆมีความคมชัดนะครับของแท้แน่นอนนะครับและเราไม่รู้ว่านะครับเหรียญแบบนี้นะครับนะครับอยู่บนนะฮะ เอฟ ซี ของเราได้ยังไงนะครับแล้วก็มีการเจออีกเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็นะฮะรอการส่งมาอยู่เหมือนกันนะครับใครมีเหรียญลองดูก่อนนะฮะถ้ามีความผิดปกติอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นแม่ตราสองบาทปั๊มบนเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ผมรับซื้อนะครับขั้นต่ำนะครับ หนึ่งพัน บาทอาจจะถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวแต่ถ้าเป็นเหรียญสองบาทสีขาวตั้งแต่ปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันถ้ามีนะฮะผมรับซื้ออยู่นะฮะ สองพัน ถึง ห้าพัน บาท หรือถ้าสภาพสวยๆจริงๆฮะสามารถตกลงราคาได้ครับผมพูดง่ายๆไม่มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วเอาแบบว่านะที่คุณพอใจนะครับนะคุณพึงพอใจในราคาผมสามารถซื้อมานะขายต่อได้มีกำไรนะครับผมก็นะฮะถือว่าโอเคแล้วนะครับใครที่เกิดมีสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่หรือใครถนัดทาง ไลน์นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง ไลน์ ของเรานะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราคือ แอท ปาหนันแปดแปดแปด ไม่เข้าใจยังไงครับสามารถโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ